ไม่เขาบอกว่าให้เอาน้อยๆแล้วก็เอาอย่างละน้อยเอาแค่จานเล็กๆเอาตัดไปแล้ว
แต่นี่ไปอาบน้ำอยู่
โอ้โห
กว้างกว้างมองกล้องมองกล้องแล้วสวยสวยสวย
วิดีโอวิดีโอวิดีโอก่อน
วิดีโอใช่ไหม
รวมๆกันก็อาจจะน้อย ถ้าเกิดมันเป็นไม่ได้คุณครูก็จะ
ไม้คันไงครับไม้คัน
เด็กหญิงรดานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
ตั้งตาสองอัน
ที่เวลาคานเก็บมือไว้ด้วยลูกให้มันดูเรียบร้อย
สี่เด็กหญิงกีเมียอูนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ห้าเด็กชายชอมีแฮนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
ไม่มาค่ะยังไม่มา
หกค่ะเด็กชายชุลีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
แต่ตรงนั้นน่าจะดังน่าจะใกล้
เจ็ดเด็กหญิงบุญยวีแอยอดนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
ไอ้ไอ้แมงว่างอยู่ในกระติก
แปดเด็กหญิงกชพรนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เก้าเด็กชายรินนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
ปืนเนี้ยไปทำปืนได้ไหม
สิบเด็กชายโจนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
หนูหนูนั่งให้ตรง
เอ็ดเด็กหญิงพาขวัญตันสกุลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
ๆหนูขยับเข้าอีกนิดนึงลูก
สิบสองเด็กหญิงปกาวมนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ต่อมานะคะจะเป็นรายชื่อนักเรียนที่ ได้สอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรีนะคะ หนึ่ง เด็กชายชีวา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
ชีวา อืม
สอง เด็กหญิงมน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สาม เด็กหญิงมานี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
มามีมานะ
สี่ เด็กชายเร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ห้า เด็กชายส้มโอ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แปด เด็กชายวรชัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เก้า เด็กหญิงสุภาสินีอยู่รวม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
อืมเรียบร้อยมากเอาหยิบมาเลย
ต่อมานะคะ เป็นนักเรียนที่สอบได้ธรรม ศึกษาชั้นโทนะคะ จะมีทั้งหมดสามคนนะคะ คนแรก เด็กหญิงชลิตาผู้ระหง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
แล้วไปต่อไหนเลยลูก เรียบร้อยยัง ได้
สอง เด็กชายปุณณพัฒน์แอยอด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
แต่ยอดฟันเยอะนะ แต่ยอดใส่ละใส่รายการเลย
และคนสุดท้ายนะคะ คนที่สาม เด็กชายสุริยะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ รายชื่อต่อไปนี้นะคะ จะเป็นรายชื่อนักเรียนที่สอบได้ธรรมศึกษาชั้นเอกนะคะ ได้แก่ หนึ่ง เด็กชายชาติ
มองกล้องนะครับนะหนึ่งสอง สาม ขอรูปนะครับหนึ่งสอง สาม ขอวิดีโอด้วยนะครับ
เดี๋ยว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 ต้องกลับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นั่งก่อนตรงนี้เรานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ก็ได้
ค่ะนั่งไว้ค่ะเพราะเดี๋ยวจะให้กราบพร้อมกันนะคะนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดดอนสาลีและคณะพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะคะในนามของ โรงเรียนวัดดอนสาลีต้องขอขอบพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส นะคะที่ได้เมตตานะคะให้ทุนการศึกษากับนัก เรียนโรงเรียนวัดดอนสาลี รวมทั้งให้ขวัญกำลังใจกับนักเรียนที่สอบผ่านธรรมศึกษา ชั้นตรี ชั้นโท แล้วก็ชั้นเอกนะคะ งั้นก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้กล่าวนมัสการท่านเจ้าอาวาสพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สัพพโลภาวินิโมโตสัพพทันตาภวะอิโตสัพพเวรมติคันโตนิพุโตจะตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังโชคดีมีความสุขนะ เดี๋ยว นักเรียนก็ อยู่กันทางนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลวงพ่อมีหอยทอดกับมีก๋วยเตี๋ยว นะแล้วก็น้ำแล้วคุณครูก็เดี๋ยวร่วมถวายภัตตาหารเพลร่วมกันนะไป ลุกไปตีแถว นะ ไม่ต้องหลายเดินก็ได้
ตรีชั้นโทแล้วก็ชั้นเอกนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้กล่าวนมัสการท่านเจ้าอาวาสพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สัพพโล ภาวินิโมโต สัพพทันตาภวะอิโตสัพพเวรมติคันโตนิพุโตจัตุวังภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังโชคดีมีความสุขนะ เดี๋ยว นักเรียนก็ อยู่ประจำนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลวงพ่อมีหอยทอดกับมีก๋วยเตี๋ยว นะแล้วก็น้ำแล้วคุณครูก็เดี๋ยวร่วมถวายภัตตาหารเพลร่วมกัน นะไป ลุกไปมีแถว
ผู้นำชุมชนนะครับนะมีโดยเฉพาะผู้ใหญ่โพธิสุขวัดดอนคา นะซึ่งท่านก็ นะมาร่วมงานในครั้งนี้อาสนะนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะญาติโยมนะเดี๋ยวถ้าพร้อมเพรียงดีแล้วก็ขอเชิญญาติโยมทุกท่าน นะครับมานั่งที่ เก้าอี้ที่จัดรองรับไว้เพื่อจะเราจะได้ร่วมบุญกันฟังคณะ ที่สร้างวัดนี้ขึ้นมานะเราคงระลึกนึกถึงได้ว่าย่าเราคุณแม่เราพ่อเรานะปู่เราย่าทวดตาทวดของเรา นะสกุลของเราที่เคยสร้างวัดดอนสาลี ที่ผ่านมาแต่ละองค์แต่ละท่านนะครับที่ได้ร่วมกันหล่อหลอมสร้างวัดนี้ขึ้นมาจนสำเร็จเป็นที่ น่าชื่นชมยินดี นะครับใน เขตแห่งนี้วัดดอนสาลี ซึ่งถ้าไปเทียบเปรียบสมัยก่อนที่วัดดอนสาลีนี้นะครับยังขรุขระนะยังไม่ค่อยเจริญถนนก็ยังเป็นลูกรัง นะอาตมาจำได้เมื่อสามสี่สิบลำดับต่อไปนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปัญญาธิการ ได้เริ่มพิธีนะเป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเชิญ
ท่านผู้นำชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็ หลวงพ่อก็ขอเชิญ คุณ แม่สำเนียงชวศิลป์ นะเป็นการทอดผ้าไตร ถ้าเกิดคุณแม่สำเนียงไม่มาก็พี่ อำนาจกันมาแทนได้ครับแล้วก็ ปลัดสมพรทองรอด ท่านที่สามก็อดีต ผู้ใหญ่บุญมีหอมทิพย์ ท่านที่สี่ก็ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์คงคา ท่านที่ห้าคุณน้าบุญเทียมชาวศิลป์ ท่านที่หก คุณสำเริงเที่ยงน่วม ที่จากโพหัก ท่านที่แปดคุณครูบุญนาคบุญธานี ท่านที่เก้า อดีตผู้ใหญ่สง่าเพ็ญธำรงรัตน์ แล้วก็ สิบ คุณน้าละมูลอยู่ปุย นะครับถ้าเกิดว่าครบ ตามรายชื่อที่ หลวงพ่อได้ เอ่ยนามก็ขอเชิญเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังขาดเหลือยังไงก็เดี๋ยวค่อยเสริมนะครับเชิญ ป่าปุ้ยเข้ามายังป่าปุ้ยป่าปุ้ยได้ไหม เห็นกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ผู้ใหญ่ปุ้ยใช่ไหม
มาแล้วครับมาแล้ว
อิชาเรียนนายชา นายราชา
มาแล้วครับมาแล้ว
เจ้าอย่างมาใช่ไหม มาแล้วใช่ไหมครับอ้าวแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนทางดูครับ
ถวายตรงนี้เลย
นี่ผู้ใหญ่ตรงนี้ฮะ
ถวายพระพุทธเจ้า ครับถวาย
วันบวชกับวันศึก มีลำไย
ความสำเร็จ
ใช่
ไม่ต้องอยู่เบื้องหน้าเราอยู่แต่ข้างหลัง
อืม
โอ้ยต้องแต่มันจะมองสาวๆเห็นเจ้าเยอะสิป้าเอาทิชชู่ออกไปด้วยเลยค่ะพี่
แล้วเนี้ยสบายดีอ่ะ
ไม่ไม่อยากเห็นถุงที่เอวเนี่ย ภูมิใจนะ ดูดูแล้วรู้สึกภูมิใจนะ
ภูมิใจนะ
โอเค
เลยรีวิวปกติอ่ะหนูก็สวยน้อยที่ก็ถ่ายถ่ายให้หนูสวยเยอะๆนะ จุมาเอาให้มั่งวิ่งวิ่งเนี่ยไหนไหนไหนพี่ตุ้มไหนเอ้ย
กำลังถือช้อนอยู่เลย